Let's go!
ถ่ายยัง
เสือผา camping
สวัสดีครับท่านผู้ชมเสือผา camping ครับวันนี้เรา
อ่ะ
มาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอ้กดแว่น
อำเภอเชียงดาวนะครับเรากำลังจะไป เมืองคอง ที่พักเราก็ได้ได้จองมาแล้วเนาะใช่
อ๋อนกยูงเหรอ
ว่า มันจะบรรยากาศ ดีขนาดไหนครับติดตามครับเสือผา camping กับวิวเชียงดาว นี่เราก็เตรียมเตรียมเสบียงไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเมืองคองอาจจะไม่มี อย่าหวังน้ำบ่อหน้านะ น้ำแข็งเต็มแล้วก็
ก็ก็คือน้ำแข็งอย่างเดียว
น้ำแข็ง <laughs> นี่อันนี้ น้ำเปล่านะแล้ว แล้วก็เครื่องดื่ม
คืออะไร
อ่าเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็มี
โซดา
โซดา แล้วก็ เนี่ยเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็มีเนี่ยเดี๋ยว
เอาแค่กลมเดียวก็พอแล้ว
พอแล้วกินแบบเบาๆเบาๆนะครับเสือผา
อ่า
camping อย่าไปเมาเดี๋ยวขับรถอีกไกลนะครับ ก็เสบียงพร้อม คนก็พร้อมแล้วที่จะไปพิชิตเมืองคอง ว่า เมืองคองเขาเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ทางเข้าถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ ก็ เป็นต้นยางนะครับ ยางนาแบบใหญ่มาก ก็สวยครับ ก็ประชาชนก็มาถ่ายกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราทำการผ่านช่องทางนี้ไปครับ ตอนนี้นะครับอยู่กันที่ ถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูถ้ำ กันอาจจะไม่ได้เข้าไปในถ้ำนะครับเมื่อก่อน ตอนนี้เข้าไปแล้วครับครั้งหนึ่ง โดยการใช้แสงสว่างน่าจะเป็นตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ไปอยู่อยู่ในถ้ำนะครับแต่เราเอาแค่ หน้าถ้ำพอนะครับเดี๋ยวเราจะไปเมืองคองกันนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลา อีกเยอะนะครับ วันนี้คอลแลบกันสองช่องนะครับมี น้องฟอเรสพาทัวร์ด้วยนะครับ แต่น้องฟอเรสไม่ได้ลงมานะครับ
ใช่ไหมแล้วเขาบอกปากป่องเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศพม่าแต่เราไม่ไปทางนี้สิเราต้องขึ้นทางนี้แต่ไปไม่ได้ น้ำท่วม ทางพม่าน้ำท่วม มีทางเดียวเราต้องวิทย์วิทย์น้ำจากปากทางเนี่ยออกเราถึงจะไปได้ ตามมาครับ ปากทางเข้าถ้ำ เห็นน้ำได้ไหมไหลจากพม่ามา
เนี่ยนะ
อืม
โหมีเจดีย์เก่าด้วยนะนั่นน่ะ
ใช่
นะครับเราก็จะเดินทางต่อนะครับ
แต่อาจจะไปพอยังไม่ได้ถึงที่พักอาจจะไปถ้าเจอสวยๆที่เป็นร้านกาแฟอะไรก็กินกาแฟอีก
เดี๋ยวเราเดินทางไปเมืองคองเลยนะครับทางอาจจะแคบนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย
ได้
บรรยากาศ ทางไปให้
มันมีเหรอมี
ผู้ชมได้ดูนะครับ เดินทางเลยใช่ไหม
บ้าง อ่าเดี๋ยวจะเดินทางแล้ว
น้ำเย็น
รถไปแบ็คไปนี่
นี่เป็น ด่านนะครับก่อนที่จะไปเมืองคองนะครับ หน่วยพิทักษ์นะครับป่า ศพห้วยผาตั้งนะครับ นา เหล่านะครับ นาเรา จอดตรงนี้ ขนาด ครับ
นะครับผม
ไปเมืองคองครับ
อาจจะจอดด้านซ้ายนะครับลงทะเบียน
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลงทะเบียน ค่าเข้านะครับ
ผู้สูงอายุไม่กี่ครับผม มีสูงอายุสองคน
แล้วไม่สูงอายุกี่คน
ไม่สูงอายุมีหนึ่งสอง
สี่ สามสี่
สามสี่ สี่แล้วก็มีมีเด็ก
สี่คนคนละสามสิบบาทรถยนต์
แล้วก็เด็กเด็กสามขวบโอเค
เลขไม่คิด ร้อยยี่สิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยนะ ครับผมร้อยแปดสิบแล้วก็นั่นอีกหกสิบบาท เป็น สองร้อยสี่สิบที่สองร้อยครับโอเคครับผม
ครับเดี๋ยว เราเสียค่าอุทยานนะครับ เพราะว่าเราต้องผ่านเส้นทางนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับ
อะไรเดี๋ยวพ่ออุ้มให้ดูไหม ใครครับ ไม่ใช่ใครครับ โอ้โหเดี๋ยวบอกทางถูกด้วยนะ
อันนี้อันนี้กำลังจะไปไหนครับ
เออเดี๋ยวบอกถูกซ้ายขวา
กำลังจะไปไหนครับ
ไปเอา เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เอาเครื่องดื่มใช่ไหม ไปที่ โรงกลั่นเลย
เอาตังค์ไหมยังตังค์อ่ะ ฮะให้ตังค์ไหมยัง
ตัง
เสือผา camping
อืม นะ เอาแป๊บเดียว
จะได้ถ่ายยังน่ะ
ไม่ได้ถามทายเลยตื่นเต้น
ไหนครับ
เสียเสียเวลาเสียเที่ยว
มีแถมด้วย
ไออันนี้ของเขา
อ๋อ ไหนไหนไหนคุณปู่คุณปู่ลองนี่
คุณปู่ได้
เป็นไง
เหมือนบ้านเราเลยว่ะ เหมือนบ้านเราแหละ
เดี๋ยวรอเขา
ขวดสี่สิบบาทน้ำเปล่า
ก่อนที่จะไปถึงอ่ะจะอยู่อินเลิฟจะอยู่ด้านขวามือพอดีเลยนะคะ
Oh my god ที่เมื่อกี้ได้ยี่สิบได้นี่ด้วยนะได้
อ๋อ
ครึ่งขวดนะ นี่ไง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 
มีแล้วมีแล้ว
นี่นี่
ลูกค้าจะดีที่ไลน์
เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
อ่า
อ๋อเดี๋ยวก็กินให้ดูครับไปยังไง
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ทักกันไง
อ่าอ่า
วันนี้ไม่ต้องแล้วอยู่นี่แหละ
เฮ้ยพอกินได้
เฮ้ยมันกินแล้วมันลื่นคอ
ไม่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 เหมือนบ้านเราบ้านแรง
ถึงแล้วนะครับ บ้านชมหมอก ม่อนชมหมอก เมืองคองนะครับ ครับเราจองไว้บ้านหลัง ที่สามที่สี่นะครับ
ใช่ สามเข้าทางนู้น หลังสี่ทางนี้ โอ้โหตะขบ
ตาแล้วคนเล็กล่ะ
ครับเดี๋ยวคนของเข้าที่พักก่อนนะครับ ห้ามนะคืนนี้ ห้ามส่งเสียงดัง
ตอนนี้ปวดไหล่ชัตเตอร์แล้ว เลจ้า นี่ตากล้องค่ะตากล้อง ใส่รองเท้าด้วย ไปลบเอาไม่ได้เพราะใส่ นี่ ถ่ายตอไม้ด้วยเอาสิ
นะครับเราลงมาซื้ออาหารกินกันนะครับก็ เกิดเหตุการณ์นะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับ น้ำแดงครับมากับ มาจากภูเขาลูกนู้นนะครับ นี่ครับอะไรไม่แน่ไม่นอนนะฮะ ต้องระวังครับเที่ยวหน้าฝน
นอนเปล่า
ความไม่แน่นอนมันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าน้ำป่านี่นะ
ยังไม่ได้กินข้าวมันจะอิ่มไปแล้ว
มันไหลอย่างเงี้ยเราไปไม่สามารถบอกได้ว่ามันมากี่ ลูกบาศก์เมตร
อือฮึ
เออ
ถ้าเราพักริม
ใช่อ่ะถ้าเป็นพักริมอย่างนั้นนะพูดถึงอ้าวยังเขื่อนก็ยังบอกได้เปิดมาแล้วกี่ล้านลูกบาศก์เมตรไอเนี่ยใครจะไปประกาศดู ใช่ไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีอะไรมันก็ฟินดีแต่ถ้ามีอะไรมันก็น่ากลัวนิดนึง
อืม
ใช่
แต่ก็น่าจะฟินดีนะดูดิ
ไอไอไอฟินนะ
คน คนยืนยอ ยกยออยู่ตรงนั้น
ยกยอปอปั้น
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ยกยอหาป้า
Yes! ลำบากมาก
เออลำบาก
ลำบาก แต่ว่าแต่ก็สนุกนะ อยู่อยู่แบบนี้ก็สนุกดี
อยากกินก็แมงลัก เขาบอก
แถมไปอีกตัว ลืม เอ้าแต่ลืม อ้าว
ช่วงตอนคืนนะครับ
ไปกินกับนู่น
ไหน
เอาข้าวใส่ไหนนี้เผื่อคนอื่นกินแบ่งข้าว
โอ้โหบรรยากาศดีครับเย็นเจี๊ยบเลย กับวิวหลักล้าน
นั่นกับบอสเนี่ยไม่ได้
ไข่เจียวอร่อยมาก
กินกาแฟยกแก้วกาแฟ ไม่ต้องมองกล้องทำเป็นเออเสือเก่ง พระเอก เอ็ม วี แม่ พระเอก เอ็ม วี ได้ดิแอคเลย เช้านี้เขามีปิ่นโต เอ้ย ปิ่นโต ข้าวต้มให้นะครับ โอ้ ไข่ต้มแม่ แล้วก็ข้าวต้ม นี่ อากาศดีไหมครับ
อากาศดีมากค่ะ
เมืองคอง
ตัดได้ อ้าว รถรถใส่ขาแม่ไปให้ร้อน
เรามาที่อเมริกา
ตกทำไมรถตกรถ
โอ้
สูงหน่อยกระเด็นโดนแม่
โอ้โห
กดสโลว์
<laughs>
ความร้อนไหม
<laughs>
เสือผา camping